การวิ่งผมไม่มีตำราผมอาศัยความรู้สึกของตัวเองเอาฝึกซอยอยู่ที่นะซอยเร็วๆนะ นี่ในการหายใจนะ
นี่พี่ไปศึกษามาจากไหน
อ่ะมันก็จินตนาการมาเอง ชีวิตผมส่วนมากเป็นการทำให้ร่างกายมีความสุขครับผมขับเคลื่อนไปข้างหน้าสู้บนโลกนี้ให้ให้ให้มันดีอ่ะแต่ก่อนผมเป็นคนอ่อนแอไงถ้าออกกำลังกายแล้วมันมีความสุขเรื่องเงินทองกับรางวัลก็มีส่วนบ้างนะแต่ได้ไปเที่ยวได้เจอคนได้แรงบันดาลใจอย่างเงี้ยทำชีวิตเรามีคุณค่ามากขึ้นครับผม แต่ก่อนก็ทำงานรับจ้างทั่วไปซ่อมรถซ่อมอะไรแต่ก่อนก็มาเล่นบอลเล่นตะกร้อพี่แล้วก็มันเจ็บตัวแล้วก็เสียตังค์ด้วยไปเล่นกับแข่งอู่โน้นอู่นี้พอมาวิ่งแล้วมันตัวคนเดียวผมมันต้องลุยคนเดียวมันมันตั้งใจคนเดียวพอได้เงินมามันก็ ฮึกเหิมก็พยายามซุ่มซ้อมให้มันมันดีขึ้นให้มันเข้มข้นขึ้นถ้าทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันต้องทำให้อย่างเดียวไปเลยทำงานด้วยแล้วก็ วิ่งไปด้วยมันมันมันทำงานไม่ไม่สมบูรณ์ครับผมก็เลยออกมาวิ่งอย่างเดียวเลยทีนี้ การวิ่งผมไม่มีตำราผมอยู่ที่อาศัยความรู้สึกของตัวเองเอาอาศัยความอดความทนความพยายามไปเรื่อยๆเอาพยายามซ้อมให้สม่ำเสมอให้เยอะวิ่งในห้องวิ่งไปมาแค่นั้นนี้แหละห้าหกเมตรเนี่ยวิ่งอยู่ที่บ้างไปมาบ้างบางทีก็ขึ้นตึกบ้างเคยวิ่งสี่ชั่วโมงครึ่งครับผมสี่ชั่วโมงได้ประมาณสิบแปดกิโลบางทีก็ไปลากยางก็ลากเนี่ยสามชั่วโมงครึ่งก็ไม่เกินสิบกิโลครับผมบางทีฝนตกก็ยังไปวิ่งครับผมวิ่งไปจับปลาไปด้วยบางทีน้ำขึ้นครับผมก็เอารอบหรือเอาเบ็ดเนี้ย เอาซื้อปลาหมึกปลาหมึกแห้งนะใส่เหยื่อปลาหมึกแห้งอย่างเงี้ยบางทีก็ได้ปลาไหลปลาช่อนเอาไปปักเบ็ดไว้ก่อนแล้วก็วิ่งสักสองสามชั่วโมง แล้วก็ไปดูบางทีก็ได้ปลามาทำน้ำพริกอย่างเงี้ยบางทีเก็บผักบุ้งผักสโนอะไรก็พอได้ได้เก็บกินครับผมบางทีไปจ่ายค่าไฟค่าน้ำไปดูบอลสามมกราก็วิ่งไปครับผมวิ่งไปสายใต้คุณโดนสายสามอย่างเงี้ยครับผมไปกลับก็ร้อยกว่ากิโลไปวิ่งก็ส่วนมากผมจะนั่งรถไฟหรือรถทัวร์อย่างเงี้ยได้ไปกินข้าวได้ได้ไปเที่ยวประหยัดประหยัดเอาบางงานก็เขาก็ให้มีช่วยค่าใช้จ่ายสำหรับผมโอเคครับผมโอเคอยู่ได้ครับผมเพราะว่าผมก็มีเงินเก็บส่วนตัวบ้างนิดนิดน้อยๆเราก็ประหยัดเหล้ายาอะไรก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วครับผมวิ่งไปบางทีก็ซื้ออะไรกินแล้วก็มีการส่งชิงโชคส่งรางวัลเป็นคนไทยชอบเสี่ยงดวงชอบอะไรอยู่แล้วบางทีเจอข้างทางก็เก็บไป เอาไปล้างก็ส่งชิงโชคอย่างเงี้ยก็ส่งไปเล่นๆมันก็ได้จริงๆได้ทองเคยได้สองสามเส้นพี่ก็แบ่งให้ญาติพี่น้องแล้วก็คนใกล้ตัวรอบข้างตอนวิ่งไปก็มีมีครับผมมันวิ่งมาท้อมาวิ่งมาเหนื่อยทำไมพอเรารับได้ได้รางวัลได้อะไรมันก็มีแรงขับเคลื่อนต่อไปเรื่อยๆถึงจะเหนื่อยได้แบบเพราะเราเจอกล้องเราต้องยิ้มหรือเข้ามาเส้นชัยส่วนมากผมจะเพราะนั้นผมคือการเข้ามาเส้นชัยต้องตีลังกาหรือกระโดดโลดเต้นให้มันแบบว่าเข้ามาเส้นชัยยังมีแรงอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่เข้ามาเส้นชัยแล้วเป็นลมอย่างเงี้ยต้องเข้าโรงพยาบาลนี้หรือเด็กๆเห็นว่าวิ่งมาแล้วเป็นลมนี้เขาก็ไม่วิ่งเราทำตัวอย่างดีๆเข้ามาต้องตีลังกาหรือดีใจอย่างเงี้ยเข้ามาเส้นชัยแบบแข็งแรงอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติวันหนึ่งสัญญาคานชัย
เจ็บ
วิ่งไม่ได้
เจ็บวิ่งไม่ได้
ชีวิตพี่จะเป็นยังไง
ชีวิตผมก็ เหมือนเอาการวิ่งเป็นดำรงชีวิตครับผมตอนนี้เราต้องชนะ เพื่อรางวัลครับผมก็จะทำให้เต็มที่ทำให้ให้ดีครับผมทำให้ดีต้องวิ่งให้ถึงหกสิบให้ได้ครับผม
ซ่าสดชื่นตื่นเย่